ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในเกม Lost Light นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะอยู่ในการอัปเดตวันที่ 31 นะครับพฤษภาคมก็คือของวันนี้นี่แหละ ก็เป็นการอัปเดตที่ยิ่งใหญ่นะฮะ ก็คือการรีเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งตอนที่ผมอัพคลิปนี้ไปก็คงจะรีกันหมดแล้วนะฮะ ก็มันเป็นวันที่ 31 พอดีแหละ ก็รีกันหมดแล้ว นะฮะเพราะผมปล่อยกลางคืนนะ คลิปอาจจะแบบช้านะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วย แต่ก็ทำช้าดีกว่ายังไม่ทำนะฮะ ก็ อย่างที่บอกครับก็คือรีเซิร์ฟเวอร์นะทุกเซิร์ฟเวอร์เลยนะฮะก็สร้างตัวละครใหม่นะฮะแล้วก็ อะไรหลายๆอย่างนะฮะของที่อยู่ในโกดังเราก็จะถูกลบนะฮะเริ่ม quest ใหม่ ลบอาวุธปืนอะไรพวกนี้ออกหมดเลยนะฮะก็ประมาณนี้นะสำหรับการรีเซิร์ฟเวอร์นะฮะ ส่วนที่ของที่มันยังอยู่นะฮะก็จะมีทางด้านของShelter Box นะฮะ bounty coin นะฮะ Shelter Box นี่ก็คือไอ้ น่าจะเป็นคลิปที่ผมปล่อยล่าสุดก็คือผมปล่อยไม่ทัน <laughs> ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ใน Shelter Box นะจะไม่หาย อันนี้ที่ผมเดาไว้นะ ที่ได้รับและกรอบวาต้าก็จะถูกเก็บไว้ อันดับของหมวดจากอันดับก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะ หลังจากการล้างข้อมูลคุณก็ต้องสร้างตัวละครใหม่อะไรประมาณนี้ ก็ สำหรับใครที่กำลังเล่นเกมเพิ่งมาโหลดเมื่อวานซืนแล้วก็โดนรีเซิร์ฟเวอร์ก็อย่าเพิ่งเสียใจนะฮะ <laughs> โอเค เรามาต่อนะฮะสำหรับ หลักๆที่อัปเดตนะฮะก็จะมีทางด้านของ เอวิลนะฮะ แต่ว่าผมไม่เข้าใจความหมายของมันนะ เพราะผมไม่ได้ใช้มันด้วยนะฮะปรับปรุงเงื่อนไขและรางวัลสำหรับ quest บาง quest อาจจะอันนี้น่าจะได้ quest เยอะขึ้นหรือน้อยลงอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะฮะลดข้อ4ก็ลดเวลาการ craft item นะฮะ5ลดจำนวน match และการล่าสัตว์ที่จำเป็น อันนี้มันก็ Google นะ Google แปลให้ก็ 6ครับ ปรับขนาดโมเดลของอาวุธและ mod บางตัว ก็เป็นโมเดลอ่ะอันนี้ไม่มีอะไร ข้อ 7 อันนี้ก็จะไฮไลท์นิดนึงก็คือ กระสุน BT และ AP นะฮะ มีให้ใช้งานหลังจากอัพ Workbench Level 4 ก็คือสามารถ craft ได้นะฮะ แล้วก็ปรับปรุง location และการแปลในภาษาต่างๆ ก็อัปเดตหลักๆก็ รีเซิร์ฟเวอร์ นะฮะ ก็โอเค หลังจากที่ผมปล่อยคลิปนี้ไปก็คงจะหลายๆคนก็คงจะไอ้นี่ละสร้างตัวละครใหม่แล้วก็ทำ quest กันแล้ว ส่วนผมก็ยังไม่ได้ทำนะ โอเคนะ ก็ขอบคุณทุกคนเข้ามารับชมคลิปสั้นๆนะฮะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ